ขอนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด ของเราชาวพุทธ อันมีพระบรมสารีริกธาตุ พระปฏิมา พระธรรมจักร ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ประดิษฐานณวัดทองวิทยาราม สำนักปฏิบัติธรรมป่าธรรมชาติ ในพุทธศาสนาในประเทศไทย และ ในโลกนี้ทุกแห่ง และก็ประดิษฐานณเทวโลก พรหมโลก ตลอด ถึงพระอริยภูมิ ขอเจริญศรัทธา สัมมาปฏิบัติไปยังคณะครูบาอาจารย์ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟัง ธรรมะมีสติ อันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน วันนี้เดินทางมาพบปะพูดคุยธรรมะสารธรรม อีกเช่นเคย ในช่วงเช้าๆที่วัดทองวิทยาราม วันนี้ตรงกับวันที่ 10 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 บรรยากาศช่วงเช้าณ วัดทองวิทยารามวันนี้มีฟ้าฝนตกปล่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามกิจวัตรประจำวันของเราก็ยังดำเนินต่อไป วันนี้เราก็มาพูดคุยธรรมะสาระในเรื่องของ การรู้จักและการเข้าใจ ในเรื่องของ การรู้ที่ประจักษ์แจ้งกับสุตตะ สิ่งที่ตนได้เล่าเรียนมา ขึ้นชื่อว่าปุถุชนทั้งหลายสามารถที่จะรู้ประจักษ์แจ้งรูปนามฝ่ายกามาวจรได้ ทั้งนี้เพราะว่าสภาวะเหล่านั้นปรากฏขึ้นในขันธสันดานของตนโดยตรง และเพราะว่าเป็นสภาวธรรมที่ปรากฏในทวารทั้งหก จึงสามารถรู้ได้โดยประจักษ์แจ้ง แม้ด้วยการเจริญภาวนา แต่สำหรับบุคคล ผู้เป็นฌานลาภีบุคคล หรือผู้ที่ได้ฌาน แล้ว ย่อมสามารถรู้ประจักษ์แจ้งมหคตธรรมทั้งหลาย ก็ในตอนที่รู้ประจักษ์แจ้งอย่างนั้นย่อมสามารถรู้ตาม ความเป็นจริงเช่นรู้ว่าปฐวี จิตผัสสะเป็นต้นตามที่คัมภีร์ได้แนะนำไว้นั้น มีสภาวะเช่นนี้ และตามที่เป็น จริงซึ่งอาจอาศัยสุตตะ ที่ตนได้ยินได้ฟังมาเช่นปฐวีจิตผัสสะ เป็นต้นที่ทำพระธรรมกถึกได้แสดง ให้เราฟังนั้น แท้จริงแล้วมีสภาวะเช่นนี้นี้นั่นเทียว อุปมาเหมือนกับผู้ที่ไม่เคยรับประทานองุ่นตอนแรกก็ยังไม่รู้ รสชาติขององุ่นตามความเป็นจริง แต่ แม้จะได้รับข้อมูลจากคนอื่นเล่าให้ฟังมาแล้วก็ตาม แต่เมื่อใดที่บุคคลนั้นได้รับประทานด้วยตนเองแล้วก็สามารถรู้รสขององุ่นว่ามีรสชาติเช่นใด ตรงกับที่บุคคลอื่นอธิบายไว้เช่นกัน อุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น ก็ในเรื่องนี้บุคคลคิดว่าปุถุชนทั้งหลายไม่สามารถรู้แจ้ง เฉพาะโลกุตตรธรรมเท่านั้นส่วนโลกิยธรรมทั้งหมดสามารถที่จะรู้แจ้งได้ ความจริงแล้วไม่ควรที่จะคิดเช่นนั้น การอุปมาด้วยผลองุ่นนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นข้อคิด โดยไม่ให้เกิดความ คิดตามที่กล่าวมาแล้วนั่นเองผู้ที่บอดมาแต่กำเนิดนั้นไม่สามารถที่จะรู้ รูปารมณ์ได้ตามความเป็นจริง ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อธิบายไว้แล้วข้างต้น พระอนุดีกาจารย์ท่านประสงค์ให้รู้ว่า บุคคลไม่สามารถชี้แจงให้รู้สภาวะลักษณะของรูปนามได้ ตรงตามความจริงแต่ผู้ที่ไม่เคยรู้รูปนามเหล่านั้น ดังนั้นท่านจึงได้ใช้คำว่าธัมมานังอนิสิ ทิสิตัพพะสภาโว รูปนามมีสภาวะที่ไม่สามารถอธิบายบอก กล่าวต่อๆได้นั่นเองหมายความว่าสภาวะลักษณะของรูปนามทั้งหลายที่แท้จริงไม่สามารถที่จะ สื่อให้รู้ได้ อย่างลึกซึ้งด้วยการอธิบาย บอกกล่าวหรือสอนแต่บุคคล สามารถรู้สภาวะลักษณะของรูปนามเหล่านั้นด้วย นั้นอย่างประจักษ์ลึกซึ้งได้ก็ต่อเมื่อ สามารถรู้ได้ด้วยญาณที่ประจักษ์แจ้ง ก็สภาวะที่โยคีรู้ประจักษ์แจ้งด้วยญาณ ตนเองนั้นท่านเรียกว่าปรมัตถธรรมอย่างแท้จริง เรื่องนี้มีความลึกซึ้งอย่างยิ่ง โยคีพึงศึกษา พิจารณาเนืองๆด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ วจนัตถะหรือการ ให้คำจำกัดความที่มาในคัมภีร์ อภิธรรมัตถวิภาวินีที่ว่า ปรโมอุตตโมอวิปริโตอัตโถ นั้นเป็นวจนัตถะที่กล่าวสอดคล้องกับพระบาลีอรรถกถา บาลีกถาวัตถุ อรรถกถาและฎีกากถาวัตถุนั้นด้วย ลักษณะความสอดคล้องระหว่างคัมภีร์ การไขความปรโมว่าอุตตโมนั้นเป็นการไขความอธิบายตาม สัทธัตถะในคือวิธีการแปลตามรากศัพท์ โดยอาศัยธาตุปัจจัยทางไวยากรณ์ ซึ่งตรงกับ อรรถกถาที่ว่าอุตตมัตโถ ส่วนการอธิบาย ด้วยอวิปริโตนั้นมีความสอดคล้องกับคัมภีร์อนุฎีกาที่ว่า อวิปริตสภาวะโต เอวะปรโม ปทาโนอัตโถ เนื่องจากว่าคำนี้เหมือนกันโดยองค์ธรรม กับปรโม ท่านจึงได้ไข ด้วยคำว่า อวิปริตสภาวโต ซึ่งลักษณะเหมือนความเหมือนกันนั้น พึงทราบว่าระหว่างบทว่าสัจฉิกัตถะกับบทว่าปรมัตถะนั้น แม้จะต่างกันโดยความหมายทางไวยากรณ์ก็ตาม แต่เมื่อว่าโดยองค์ธรรมที่เรียกว่าอภิ เทยยัตถะแล้วพึงทราบเหมือนกันนั่นเอง พึงทราบว่าเหมือนกันนั่นเอง อันหนึ่งบททั้งสองพระองค์ทรงแสดงเป็นขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์ ซึ่งนับจำนวนทั้งหมดได้57ประการ ธรรมเหล่านั้นหาก กองแยกสับดู ก็จะเห็นว่าสัจจิกัตถานั้นแยกเป็นสัจจิกะ กับอัฏฐะส่วนปรมัตถะแยกเป็นปรมะกับอัฏฐะ ซึ่งคำว่าอัฏฐะทั้งสองนั้นมีความหมายเหมือนกันทุกประการ ต่างกันเพียงแต่สัจจิกะกับปรมะ แม้จะต่างกันโดยศัพท์แต่ว่าโดยองค์ธรรม หรืออภิเทยถะ แล้วพึงทราบว่าเหมือนกัน อันนี้ คือสิ่งที่ท่านประสงค์จะแสดงเป็นหลักแม้คำว่าสภาวธรรมที่มีอยู่จริงนั้นก็ได้แก่สภาวธรรม57ประการนั้นนั่นเองคำว่าสภาวธรรมที่ประเสริฐนั้นก็คือสภาวธรรม57ประการนั้นนั่นเอง โดยองค์ธรรมแล้วทั้งสอง อย่างพึงทราบว่าเหมือนกันโดยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้น เมื่อสภาวธรรมมีองค์ธรรมเหมือนกันท่าน จึงไข บท ด้วยว่า ไขบทว่าปรโมและบทว่าสัจจิโก ซึ่งตรงกับที่ฎีกาจารย์ท่านตั้งรูปวิเคราะห์ว่าสัจจิกะ ไว้ว่าสัจจะเมวะสัจจิกัง สภาวะที่มีอยู่จริงนั่นแหละเรียกว่าสัจจิกะ เพราะฉะนั้น สัจจิกะบทกับสัจจบทจึงมีความหมายเท่ากัน ซึ่งถ้าหากอธิบายด้วยคำว่าสัจโจก็ ย่อมได้สรุปว่า สภาวะของสัจจิกะกับสัจจะนั้นเป็นสภาวะที่มีอยู่จริง จึงสามารถที่จะอธิบายด้วยคำว่า ภูตะยถาภูตะตถาอวิตถะอวิปริตะ เป็นต้นเช่นนั้น นะเป็นต้นเช่นกันดังนั้นพระอาจารย์ผู้รจนาคัมภีร์ อภิธรรมมัตถวิภาวินี ท่านจึงได้ไขความคำว่าปรมะ โดยใช้คำว่าอวิปริตะ ซึ่งมีความหมายเหมือนกับ สัจจิกะ ความหมายที่ถูกต้องของบทว่าปรมัตถะ บทว่าปรมัตถะเมื่อพิจารณาโดยอาศัยไขความคัมภีร์อรรถกถาฎีกาสามารถ สรุปได้ดังนี้ ปรมัตถะนั้นก็คือสภาวธรรมที่ประเสริฐเนื่องจากว่าเป็นสภาวธรรมที่มีอยู่จริงตามที่อยู่ในพระคัมภีร์ดั้งเดิมโดยไม่วิปริตผิดเพี้ยน จึงได้แก่สภาวธรรม4ประการคือจิตเจตสิกรูปและนิพพาน ที่โยคีสามารถรู้ประจักษ์แจ้งด้วยตนเองนั่นเอง หมายความ ที่กล่าวมานี้เป็นความหมายที่ถูกต้องของคำว่าปรมัตถะ ซึ่งโยคีจะต้องจดจำให้แม่น เกี่ยวกับคำว่าปรมัตถ์นี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้อธิบายไว้โดยประการต่างๆดังนี้เช่นบางท่าน อธิบายคำว่าปรมัตถะเป็นสภาวะที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เสื่อมไม่สิ้นไป ส่วนบัญญัติเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมีความเสื่อมสลายไป ปรมัตถ์เมื่อว่าโดยลักษณะแล้วเป็นสภาวะที่ไม่เปลี่ยนแปลงและเป็นสภาวะที่ไม่เปลี่ยนแปลงทั้ง โดยการให้ผลสำหรับรูปธรรมนั้นแม้จะ กล่าวว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้แต่ เมื่อว่าโดยลักษณะสามัญแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นสภาวะที่ไม่วิปริตผิดเพี้ยน ดังนี้เป็นต้น ซึ่งลักษณะการอธิบายดังที่ได้กล่าวมานี้ เป็นคำอธิบายที่ว่าโดยไม่ได้เทียบเคียงคัมภีร์อรรถกถาและฎีกาของกถาวัตถุ เป็นการอธิบายโดยไม่พิจารณาความหมายที่แตกต่างกันระหว่างอวิปาริตะกับอวิปาริณตะ ซึ่งไม่สอดคล้องกับ อาโภคะกล่าวคือความประสงค์ของคัมภีร์ อภิธรรมัตถวิภาวินีฎีกา เกี่ยวกับเรื่องนี้คำว่าเปลี่ยนแปลงซึ่งมีความหมายเป็นสองใน คือเปลี่ยนแปลงโดยการพังสลายไป และเปลี่ยนแปลงโดยความเป็นของวิปริตผิดเพี้ยนจากของจริง โดยทำนองเดียวกัน คำว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือไม่ผิดเพี้ยนนั้นก็ ควรมีความหมายสองในคือไม่เปลี่ยนแปลงโดยการพังสลายไปและไม่เปลี่ยนแปลงโดยความเป็นของวิปริตผิดเพี้ยน ข้อนี้ให้เปรียบเทียบกับคำว่าสัมมาสัมพุทโธซึ่งคำว่าสัมมาแปลว่าไม่ วิปริตผิดเพี้ยนคำว่าสังแปลว่าด้วยพระองค์เองคำว่าพุทโธแปลว่าพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ เมื่อรวมความเป็นบทเดียวกันว่าสัมมาสัมพุทโธ ก็จะได้ความหมายว่าพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ โดยไม่วิปริตผิดเพี้ยนด้วยพระองค์เอง จะอย่างไรก็ตาม ในการกล่าวว่ารู้โดยไม่วิปริตผิดเพี้ยนนั้นหมายความว่า ถึงแม้ท่านจะไม่ได้อาศัยครูอาจารย์แต่ก็ไม่ได้รู้โดยไม่วิปริตผิดเพี้ยน เป็นการรู้ที่ถูกต้องนั่นเอง ดังนั้นในกรณี นี้คำว่าไม่วิปริตผิดเพี้ยนนั้นหมายความ พึงทราบว่าหมายเอาความถูกต้อง ความไม่ผิดพลาดนั่นเองคำว่าวิปริตนตะซึ่ง สำเร็จรูปศัพท์มาจากวิอุปสรรคปริอุปสรรคและนมุธาตุ กับคำว่าวิปริตะซึ่งสำเร็จมาจากวิอุปสรรคปริ อุปสรรคกับอิธาตุนั้น มีลักษณะรูปลักษณะคล้ายกัน อาจารย์หลายท่านจึงตีความหมายบท สองบทว่า วิปริตผิดเพี้ยน วิปริต เพี้ยนหรือเปลี่ยนแปลง แต่โดยความหมายในเชิงอธิบายแล้วพึงทราบว่าคำว่าวิปริณตะหมายถึง วิปริตผิดเพี้ยนแบบเสื่อมสลายไป ส่วนวิปริตะหมายถึง วิปริตผิดเพี้ยน วิปริตผิดเพี้ยนแบบผิดจากข้อเท็จจริงเป็นการ วิปริตผิดเพี้ยนจากของเดิมที่มีอยู่จริง นี่ก็คือความแตกต่างของความหมายระหว่างคำว่าวิปริณตะกับ คำว่าวิปริตะ ดังนั้น เมื่อศัพท์ทั้งสองมีความหมายต่างกัน คำที่ปฏิเสธศัพท์ทั้งสอง เช่นอวิปริณตะกับอวิปริ ตะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ด้วยเช่นกัน หมายความว่าคำว่าอวิปริณตะ หมายถึงสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่อยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น มีอยู่อย่างไรก็ มีอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น ส่วนคำว่าอวิปริตะหมายความว่าไม่เพี้ยน คือไม่ผิดจากของที่มีอยู่เดิม นี่คือความ แตกต่างกันระหว่างความหมายของคำว่าอวิปริณตะ กับอวิปริตะ โดยเหตุนี้ในคัมภีร์อภิธรรมมัตถวิภาวินี ท่านจึงได้อธิบายให้ความหมายว่า อวิปริโต สภาวะที่ไม่วิปริตผิดเพี้ยนจากความเป็นจริง ถ้าโยคีทั้งหลายยังไม่พอเข้าใจกับคำอธิบายข้างต้นนี้ก็ขอให้ไปดูในคัมภีร์อภิธรรมมัตถวิภาวินี ฎีกาตอนว่าด้วยสมุต จะสังคหะ ซึ่งท่านได้อธิบายบทว่าสัมมาและบทว่าอวิปริตะ โต ในข้อความว่าสัมมา อวิปริตะโตปัสสติติสัมมาทิฏฐิ คือปัญญาที่เห็นโดยไม่วิปริตผิดเพี้ยน และให้ดูความหมายของบทว่าสัญญาวิปลาสเป็นต้นด้วยอันหนึ่ง เกี่ยวกับการใช้คำว่าอวิปริตะนี้พึงทราบว่ามีปรากฏ มากมายหลาย ที่ตั้ง ในคัมภีร์อรรถกถาและฎีกาทั้งหลาย อันนี้ว่าด้วยเรื่องของ ข้อความ ของคำ ว่า ปรมัตถะนะ ดังนั้นผู้ที่สนใจในการศึกษา นะ หรือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็พึงทำความเข้าใจในหลักของการฝึก โดย การ <coughs> พิจารณารูปนาม แล้วเราก็จะได้ยินเสียง ของรูปและนามตามความเป็นจริงที่เขาปรากฏอยู่ ในส่วนที่เป็น นามบัญญัติ รูปบัญญัตินะสภาวะบัญญัติ อาการบัญญัติ <coughs> ก็จะค่อยๆเข้าใจไป ส่วนหลักฐานทางพระคัมภีร์นั้นก็เป็นตัว ชี้ที่ไปที่มา เพื่อให้เรามีหลักในการ ฝึกหัดปฏิบัติตน ต่อไปก็ตั้งใจนั่งเจริญจิตภาวนาไปสักครู่ก่อนที่เราจะแผ่เมตตาต่อไป พอสมควรแก่เวลา แผ่เมตตารวมกัน อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากเวรภัย อุปสรรค อันตรายใดๆ บริหารตน ให้มีความสุข ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีสัมมาทิฏฐิ กัลยาณมิตรที่ดี ที่คบหากันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ดำรงธาตุขันธ์ ให้เป็นไปได้ด้วยดี ในอิริยาบถน้อยใหญ่ อย่ามีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ มีกัลยาณมิตรที่ดี อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล สนับสนุนส่งเสริม ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี ทรัพย์ทั้งหลาย ที่ยังไม่เกิด จากทิศทั้งหลาย ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้เจริญงอกงาม เพื่อได้สร้างบารมี ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า มีความสุข อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความสมัครสมานสามัคคี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม รู้หน้าที่ ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี ขอให้บุตรธิดา สามีภรรยา ของข้าพเจ้า มีความสุข มีความกตัญญูกตเวที รู้หน้าที่ ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ใน31ภพภูมิ มีความสุข ตามสมควรแก่อัตภาพของตน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ที่พระนิพพาน สาธุ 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 อนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ